ไอ
เออดีลืม
เมื่อกี้ไม่เมื่อกี้ว่า
มอถนนเป็นไร
เมื่อกี้ว่าอะไรนะขายอะไรนะขายของเหรอ
ขายของใช่เก็บสาหร่ายมา
ของอะไรอ่ะของอะไร
สาหร่าย
ไม่น่าเป็นไรนะมอถนน
สาหร่าย
ที่ฟาร์มรอบเมืองใช่ไหมที่ฟาร์มรอบเมืองมันต้องไปโพลรวมที่กาลาดบาคาร่าตรงริมทะเลอ่ะแล้วก็ขายตรงนั้นแหละ
ใช่ โอเค
สวัสดีครับพี่ชาย
ถ้าผมแนะนำนะ
ครับ
รถโลสักหนึ่งคันครับ ไปเลี้ยงหมูครับแค่นั้นแหละ
อ๋อ
ผมว่างานวนมันเหนื่อยไปเว้ยในการขับรถตลอดแล้วเก็บตลอดแล้วก็โพอะ
ไม่แต่พวกนี้เขามีคูณ2ไงเนี่ยเขาเลยแบบมัน
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
ใช่มันไวกว่า
เฮ้ยถ้าจีเหล็กคูณ2ผมแนะนำไปจีเหล็กครับโพได้เซ็ตละ30,000
บัตรหนักฟ้าเขาไม่คูณ2จีเหล็กให้อะดิ
อ๋อเหรอ
ใช่
อืมน่าจะเป็นคูณนั้นอย่างเดียวแหละเนาะ
ไม่งั้นน่าจะออกกันเต็มจีเหล็กอะผู้เล่นใหม่ผมว่า
เออก็ดีนะระบบ งั้นก็ต้องจะเป็นงานวนแล้วฮะตอนนี้ ถ้าคูณ2นะ
คูณ2หมดให้ไปเลี้ยงหมูแล้วก็ไปโดนปล้นแค่นั้นแหละ
เออแต่ชีวิตเสี่ยงนิดนึงนะ ปล้น
รายได้ต้องมากับความเสี่ยงอยู่แล้วไปป้าเดี๋ยวพิงพาไปเอาบัตรแฟม
พิงไหนเนี่ยพิงนามสกุลอะไรอ่ะ
คาดอสครับ
อ๋อแล้วก็พิงนะจ๊ะอะไรอย่างงี้
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่
มีคนชื่อพิงเหมือนกันนะ
ใช่เหรอเขาแบบเขาหล่อเท่าผมหรือเปล่า
มาคนนั้นหล่อกว่า
โอ้โห
คนนั้นหน้าสูนอะ
ว่าไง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 ครับ
หมอเยลโล่
พี่พันธุ์
ฮะ
ทำอะไรพี่
กระตุกปะ
ฮะ ไม่ตกไม่ตกว่าไงพี่ทำอะไรพี่
ไม่ทำเลย รับแหกคุกอยู่ช่วงนี้
ใช่หรอพี่ใช้รถอะไรแหก
ใช้ ทำเป็นกระบวนการอะเด็
เย้ คือยังไงทำเป็นกระบวนการ
เอาก็ถ้าลูกค้าเยอะกูรับมั่วหมดอะแล้วนั่งคันเดียวกันไปเลยไปตีกันข้างนอก
อ๋อ
รถ120 โลไงแล้วก็มอเตอร์ไซค์2 คัน
อ๋อพี่ใช้วิชั่นใช่ปะ วิชั่นใช่ปะ
เออนั่นแหละ
เอ้ยสูตรผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับเอ้ยใช้สูตรผมนี่หว่า
เออกูเห็นอยู่ขับผ่านกูเห็นเลย
แต่ถ้าขอถ้าผมห่วงสูตรดิช่วงเนี้ย ถ้ารอบหน้าถ้าพี่ใช้สูตรนั้นของผมขอใช้ยืมรถคันนั้นไปที่เหินด้วยได้ไหม
ฮะ
ฮะ
ยังไงนะ
ก็อย่างเช่นพี่ใช้วิชั่นเป็นที่เหินใช่ไหม
ใช่
เออแต่ว่าผมเหินแล้วเห็นวิชั่นมันเจาะเป็นของพี่อยู่ผมขอใช้ด้วยได้ไหม
ก็ใช้พี่ทีก็ไม่ได้ว่าอะไร
โอเค
กูเห็นเขาก็ใช้กันทั่วเลย
นั่นแหละ
dg
ครับไม่
ผมถามอะไรอย่าง มอดท้องฟ้ามอดภาพสวยห้ามใช้ใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
มอดท้องฟ้ากับมอดภาพสวยห้ามใช้ใช่ไหมครับในที่นี้
ใช้ได้ครับแต่อย่าใช้มอดที่มันเห็นตอนกลางคืนแล้วมันกลายเป็นสว่างฮะ มอดเกี่ยวกับท้องฟ้าที่แบบว่าเห็นเป็นสว่างตอน เอาง่ายๆครับไม่มีตอนกลางคืนอะมอดนั้นนะห้ามใช้
ใบแดง
โนไนท์อะใช่ครับ โดนแบน15 วัน
ฉี ใช่
ครับผม
อีกอย่างนึงก็คือ
ถ้าไม่มีตอนกลางวันได้ไหม
ฮะได้เอาเลยเต็มที่ไม่มีตอนกลางวันเอาเลยพี่
มองไม่เห็นเลยบอกเฮียอะไรไม่เห็นเลย
ปิดจอเล่นเถอะกันนะ
คือผมเพิ่งเข้ามาวันนี้ใช่ไหมพี่
ครับ
ผมมันเริ่มต้นจากการฟาร์มวันนี้เพราะมันมีบัตรคูณ2ด้วย
ครับ
ฟาร์มรอบเมืองใช่ไหม
ใช่ใช่ฟาร์ม
เหล็กเลย
เหล็กไม่ได้พี่เขาบอกว่ามีการนางฟ้าฟาร์มเหล็กไม่ได้เว้ย
ทำไมอ่ะ
มันเหมือนเขากันเว้ยเพราะว่าฟาร์มเหล็กแม่งรวยสุดแล้ว เพราะว่าคนมันจะหันไปทำเหล็กหมดเลยไงพวกแบบคนเข้าประเทศใหม่มาพี่
โพไม่ได้เหรอตอนนี้
ไม่รู้อ่ะอันนี้ผมไม่รู้อ่ะ แต่ถ้าตอนนี้ก็น่าจะเป็นไอ้เนี่ยครับ วนรอบเมืองแล้วพอหมดคูณก็ไอ้นี่ไปเลี้ยงหมู
เลี้ยงหมูกันเหล็กเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ เหล็กเซ็ตละ20,000นะคุณประมาณชั่วโมงครึ่งอะ รวมโพนะ30,000แต่ถ้าตีลิงเนื้อ มันเซ็ตละ14,000ครับแบบเนื้อย่างอ่ะแบบเป็นไอ้เนี่ย
ขายยากดิ
มันก็ยากอยู่แหละแต่มันก็มีคนขายนะพี่ผมไปซื้อมา5เซตเนี่ย
พี่ก็ซื้อตอนพี่ตีก็ซื้อเอาอย่าง
โอเคครับถ้าผมไปถาม การจะขึ้นแก๊งครับเราต้องใช้เงินจำนวนเท่าไหร่แล้วขึ้นแก๊ง
ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ใช่ไหมพี่พัน แค่ไปแจ้งกับนายกครับว่ารายชื่อมีกี่คนก็ห้ามเกิน40คน นะครับใช้สูทสีอะไรชุดแก๊งอะไรเป็นยังไงฮะ
เพราะว่าเขาบอกผมว่าต้องขึ้นแก๊งภายใน7วัน
ว่างั้นเถอะ
คืออะไรตอนเข้าประเทศ
ไม่ครับไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เขาบอกว่าผมต้องขึ้นภายใน7ตอนเข้าประเทศผมก็เลยสนกันว่าต้องมีเงินในการขึ้นแก๊งอะไรไหม
อ๋อเขาบอกว่าเขาได้บอกว่าต้องมีเงินเข้าขึ้นแก๊งปะ
ไม่ได้บอกแต่เขาบอกว่า
กำหนดเวลา
ภายในใช่
อ๋อเขาให้รีบรวมชื่อกับสีสูตรเคลียร์สีสูตรไง
ใช่ใช่ใช่
ผมก็จะไปเอาเลยเคลียร์เอ้ยเฮียมันไม่ มีเวลาแบบขึ้น พูดเรื่องนอกโลกได้ไหมไม่ได้ปะ
รีคอ
เราพอคุณกระตุกอะ
เป็นเหมือนพี่อะคนนี้ อะไร
ขอลองระยะ taser หน่อยดิ
โอ้โหเมื่อกี้กูกี่ทีละ
คือผมกังวลกันว่า มันจะแบบไม่มีเวลาฟาร์มกันอย่างนี้คิดว่ามันต้องใช้เงินแบบน่าจะล้านหนึ่งอะไรในการขึ้นแก๊ง
ที่มันไกลไปป่าวะ taser เนี่ย
คือแจ้งกับนายกที่เวทีแต่แก๊งพวกผมคือวันเนี้ยต้องรวมกันที่เวทีเลยนายกไม่ให้สัญญาตายว่ะต้องรวมกันในเวทีทุกอาทิตย์
อ๋อ
วันเสาร์
คือที่เขาให้ไปรวมอ่ะกันโดยกรณีที่แบบว่า อย่างเช่นคุณแบบว่าขึ้นแก๊งแล้วคุณก็ไม่มาเล่นกันอ่ะ
สวัสดีครับ
ใช่เขาจะเช็คว่าเอ้ยคุณยังเล่นอยู่หรือเปล่าถ้าคุณไม่เล่นเขาจะได้ปลด whitelist ออก
อ๋อครับ
ใช่และให้คนอื่นที่เขาแบบพร้อมกว่าแล้วมาลงแทนคุณอะ รับ whitelist คนอื่นมาแทนอะไรเงี้ย ใช่ เขาอยากให้อยู่ไม่ใช่แบบว่าไม่แบบรับมาแล้วคุณก็หายอะไรเงี้ยเขาไม่โอเค
โอเค
ใช่
ไกลไปไหม
ไกลมาก
โลร้อย ผมเพิ่งมาเล่นโลร้อยปกติเล่นโล70แค่มาพูดเรื่องนอนโลวีโดนไม่ใช่
อะไรคือโล70ครับคืออะไรครับ
เพโล70มันคอมูอีก30แบบแบ่ง ไปคอมบ้างแบบไม่ค่อยซีเรียสแต่เรื่องแบบ ที่ผมพูดได้ไหมยกบนหัวปะเนี่ย
งงอยู่อ่ะผมงงอ่ะอะไรคือ
แบบไม่ซีเรียสเพเหมือนที่นี่
ตำรวจครับตำรวจ
อ๋อ
เมื่อกี้เห็นไหมครับว่าใครเอารถตำรวจคันนี้มาจอดตรงเนี้ย
อ๋อ
คันนี้เหรอ
ใช่
เออเขาจอดไม่เป็น
มาทำอย่างนั้นได้
ทำไมไม่เขาขโมยรถ
แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่าง
ไม่ใช่
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วพอ get แล้วน่าจะแบบว่า อันนี้คือแบบว่ามันอันเนี้ย roleplay ประมาณแค่80ที่เหลือมันก็แบบส่วนมากก็จะเป็น content
ครับ
ใช่มันไม่ได้อะไรขนาดนั้น
เออว่าหลอดเขียวกับหลอดน้ำเงินฝั่งล่างนั่นคืออะไรครับ
อาหารครับ
อาหารกับน้ำ
ใช่ครับอาหารกับน้ำแล้วก็หลอดเหลืองคือนอนแล้วก็อาบน้ำก็คือสีแดง
คือถ้ามันเต็มมันลดหมดครับ
ทุกอย่างใช่ครับ อันนี้แบบแนวรถหมดครับ
โอเคครับยังไม่หมด ข้าวที่ผมได้ที่
ต้มมาม่าฮะต้มมาม่าเลยตามร้านพวกกะลาดจะมีที่กะลาดเฉพาะกะลาดเท่านั้น
ไม่มีอาชีพเชฟใช่ไหมครับที่นี่
ไม่เอ้ยเดี๋ยวอนาคตครับอนาคต
โอเคครับ
แต่ตอนนี้มันก็มีเชฟอยู่แหละ แต่เชฟแบบสมัครเองก็คือทำย่างขาย
ไม่ แล้วมึงมายืนนี่มึงไม่โดนกระทืบเหรอ
ไม่โดนไม่โดน
พี่มี story อยู่เออจะโดนลูกหลงได้ไหมเนี่ย
ไม่โดนไม่โดนไอ้เหี้ยชีวิตโคตรมันอ่ะพี่พันพี่รู้ป่ะแม่งอุ้มผม30เคสอ่ะเออแค่3เคสอ่ะพี่
ไม่ taser มันไกลด้วยตอนนี้บ๊อบลำบากนะ
ผมว่ามันไกลแต่ผมว่าผมอุ้มสวนไปประมาณแค่3เคสนะเว้ยพี่แต่เออหนึ่งอ่ะ
อุ้ม
เออ
อุ้มซะแบบอันนี้แก๊งพี่เป็นแม่สีสีขาวอะครับ
ใช่ครับ
เออเพราะว่าประเด็นแก๊งผมลงที่ประเทศก่อนเป็นสีขาวเลยอะ
อ๋อแล้ว
แทงก่อนเลยแทงก่อนเลย
แล้วเราจะสีอะไรอะครับประเทศเนี้ย
นั่นแหละผมก็หาดูจะเป็นสี
ยกตัวอย่างมายกตัวอย่างมาสักสีหนึ่ง
ส้มดำครับ
ส้มกูแล้ว
ส้มไม่ได้ส้มไม่ได้
ไม่ได้
ดำไม่ได้ดำไม่ได้
ฟ้า
ฟ้าเหมือนมี
ฟ้าพาสเทล
ฟ้าไม่ได้แซดไง
ผี
ฟ้านั่นมันอะไรนี่สีกรมไม่ใช่เหรอพี่แซดอะ
ไม่รู้อ่ะกูเห็นตอนนั้น
แล้วก็มันมีสีฟ้าสวัสดีครับไอ้สีฟ้าแก๊งอะไรนะไอ้มโห
ฟ้าเออินเวด
ไม่ใช่ไอ้พฤหัสไอ้ฟ้า
มีพฤหัสกับนี่ไงกับเลลิเปอร์ปะ
ลิ
เดอะริปเปอร์เดอะริปเปอร์ปะ
สีน้ำเงินเข้ม
ฟ้าดำเดอะริปเปอร์อ่ะ
เออนั่นแหละ
จบใส่ได้จบเขียวนีออน
เขียวนีออนเขียวนีออน
เขียวแสบตาแบบ
อ๋อเขียวมะนาวมีอีกแก๊งหนึ่ง
โอ้โห
แต่แก๊งนั้นเขาไม่ค่อยมาเหมือนเขามาสร้างอยู่เพื่อเป็นครอบครัวเฉยๆอ่ะ
อ๋อครับ
ใช่
มันจะมีแบบแบบสมมติว่าผมพวกพี่เป็นแก๊งแม่สีขาวแล้วแบบผมก็จะใช้สีขาวด้วยผมก็ต้องขอไปจ่ายเงินอะไรพวกพี่
ไม่จ่าย มาตีผมให้ได้แล้วเอาไป
จ้า ก็ต้องหาสีที่มันแปลกกับชาวบ้าน ในการที่ทำอะไรสักอย่างใช่ไหมครับ
อืมก็สีเหรอ สีมันมีเยอะเว้ยลองไปดูไอเนี่ย RGB อ่ะ
ครับม่วง
ลองไปดู ม่วงเหรอม่วงโคอีครับ กับแก๊งอะไรนะคาบุกิ
ผี
ตอนนี้สีแทบน้อยมากเลยแม่สีอะสีเหลืองไป
เหลืองแล้ว
เอ้ยเหลืองมีแล้วดิ
ไม่ใช่เหรอ
เหลืองมีแล้วดิเหลืองมีแล้ว
ผมที่อย่างนึงมันเป็นสีเนื้อ
สีอะไร
สีเนื้อแบบเนื้อคนเลยแบบสีครีมอะครับ
อ๋อมีแล้ว
ลองไปขอดูดิลองไปขอดูเผื่อเขาให้
เพราะว่าสีครีม
อย่าเลยพวกนั้นพวกนี้อย่าขอเลยพี่พวกนั้นแม่งหิวสงครามอยู่แล้วแบบพวกแบบคนเข้าประเทศมาใหม่ด้วยพี่คิดว่ามันจะให้เหรอแม่งก็ตีพวก
ไม่แต่อยากของพี่แต่อย่างพี่พี่ก็ไม่ตีนะแต่พี่ไม่ให้เพราะว่าเดี๋ยวไปปล้นมากูอีก
อ๋อ
แต่
คิดไม่ออกบอกถูกผมเป็นที่ปรึกษาผมก็หาสีหาอะไร
โอ้ยตอนนี้ไม่ต้องไปซีเรียสหรอกนั่นนะเจอกันนะเหล็กอะเกาะนะเจอกันอยู่แค่นั้นแหละ3-4 เดือน
แม่งมันต้องคิดก่อนเนี่ยพี่1 อาทิตย์อะ
ใช่ครับคิด
อ๋อ
คิดผมเลยปวดหัวมากเลยตอนนี้
เมืองเรามันมีสีอะไรที่มันไม่มีบ้างมันมีหมดเลยไม่ใช่เหรอชมพูยังมีเลย
คือเลือกคือ
แดงแดงพาสเทลยังมีเลยนึกได้ออกเลย
เลือกไม่ได้เลยอะว่าแบบ
เขียวอ่ะได้อยู่
เขียวเขียวเขียวออกเขียวแก่เงี้ยครับ
เขียวแก่ก็สก๊อตไง
ก็ริวเลยเขียว
แต่ไอ้เรื่องสีผมว่าเดี๋ยวคุณก็คิดได้แหละนั่นน่ะหนักเรื่องหาเงินซื้อบ้านน่ะหนักสุดละรถอีก
รถอีกเข้ามาผมว่าแบบอาจจะสร้างตัวอาจจะอะไรได้แล้วผมพี่ว่ามันจะกี่เดือน
ของเอานี่ของพี่กันของพี่ของ dg ก็นานแล้วเอาของพี่กันของพี่นี่คือ4 เดือนคือบ้านแล้วก็รถซิ่งแบบทุกคนนะจูนทุกคันอะประมาณ4 เดือนแต่ต้องไม่แผ่วเลยนะ4 เดือนนะ
โอ้ย
พี่กาชาด้วยนี่พี่กาชาด้วยดิ
ไม่ดิกาชาลงคันแดงให้หมดละ
กาชา
กับปืนไง
กาชาพวกผมไม่ค่อยหนักจริงๆแบบ
ไม่อันนี้พูดนี่ไม่เกี่ยวกับกาชาเลยกาชาพี่ไม่ได้เอาเงินมาลงไม่เกี่ยวกับคนละทางกันกาชา2 เดือนแรกกูจ่ายพวกมึงไปหมดแล้วไงไอ้บ๊อบไอ้เวน
การที่เห็น
เหลือสอง
ทำมากเลยแล้วแกคือแบบว่าพืชแบบอย่างน้อยเป็นแสนอะใช่ไหมครับ
ไม่มันไม่ต้องกาชาก็ได้เอาจริงถ้าฟาร์มทั้งถ้าฟาร์มมาจริงๆมันก็ได้เยอะกว่ากาชาอีกเพราะกาชาเมืองนี้มันดีตรงที่ว่ามันเอาไว้ทำของได้ไง
อ๋อครับ
ถ้าแบบกลมๆแบบแก๊งพี่สี่เดือนแต่ว่ามัน4 เดือนของพี่มันตอนแรกมันคนมันเยอะดิใช่ปะตอนช่วงยุคแรกใช่ไหมบ๊อบมัน70-80
ครับ
คนน่ะมันเร็วตอนนั้นน่ะ
อืม
แต่ตอนนี้ก็น่าจะดึงไปอีกถ้าจะแบบเอาพร้อมๆเลยนะ
เพราะว่าพวกผมลงกันเมื่อกี้ตอนคือกี่37สล็อตครับผมลงกันวันนี้ นั่นแหละ
อืม
ออกตำรวจวันไหนอะวิลลี่
อะไรนะ
ออกตำรวจวันไหนไม่ต้องออกมาหรอกอยู่ก็จะมี story เดี๋ยวหาให้
ตอนนี้ก็เริ่มตามรอบเมืองอยู่กับผมเนี่ยผมต้องมานั่งคิดต้องถามคนในแลนด์กลางแบบ
มึงขับรถ
เริ่ม
มึงขับรถมึงเวอร์ชันใหม่ยังน้อง
น้าเลย
จูนแล้วเหรอ
สวัสดีครับ
ไม่ได้จูน
อยู่ดึกจัง
กูไปแก้ให้
อะไรอ่ะ
ว่า
เออเวลาขับดูเดย์ก็รู้
โอเคครับ
เดี๋ยวไปนอนละ
คันไหนอ่ะ
สวัสดีครับคุณนะ
เออที่แปดแท้
ครับสวัสดีครับ
แลกผมอยากได้เฟอร์อ่ะแลกกับเฟอร์พี่ได้ไหมอะ
ตีนก่อนไหม
แม่สีแม่ เทาไม่ได้ดินี่ดิ
เทาซิกซิกไง
ซิกซิกกับนครบาล
เออ
สีส้มไหมครับ
ไอ้ที่นี่ฮะซื้อเรื่องอีกแล้ว
ส้มเดี๋ยวโดนที่หัวทองข้างหลัง
เอาจริงเอาจริงไม่บอกถ้าไอ้วิลลี่ พี่เคยบอกว่าวิลลี่ไปอยู่กับไอ้บ้องไหม dg เดี๋ยวฝากให้ฮะไปอยู่ตั้งเดือน2 เดือนกูว่า ไอ้บ้องปวดหัวกูบอกเลย
เคยได้ยินดีเลย
มึงเคยได้ยินคนคุยกันปะ
อะไรพี่
พี่เคยได้ยินไอ้บ้องกับไอ้วิลลี่คุยกันอะ
ใช่เหรอเอาไว้
เออวิลลี่เพื่อนไปยังเราไปปล้นกันดีกว่า
เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรที่หน้าผับ
ตามเลยนะครับสปาร์คลี่
กูได้ยิน
เงินร้านที่นี่หายากไหมครับ
ง่ายแล้วช่วงนี้หลัง
สี่วันได้ครับ
4 วันต่อคนต่อแก๊งหนึ่งครับ
ต่อคนครับต่อคน
คนหนึ่ง4 วัน
ใช่ใช่
ต้อง
เลี้ยงหมูแล้ว2-3
แบบไฟ
แสน
ไม่แต่ถ้าทุนเยอะแบบขยันมากๆงัดบ้านก็ได้เยอะนะเร็วอยู่นะ
เพชรฟ้าไม่ละ15,000
ผมทำแต่บ่าย
แต่เขาทำเหล็กไม่ได้ไงพี่เขาทำของดำไม่ได้ไม่ได้เขาไม่มีเหล็กอะ
ผมขอเบอร์ทุกคนไปได้ไหมครับเผื่อผมติดต่อไว้
เดี๋ยวผมก็เปลี่ยนแล้วดิ
อ่ะ
เหมือนกัน
ครับ
ใช่ตอนนี้รอนายกเขาเปลี่ยนให้ไง
อ๋อ งั้นเดี๋ยวผมว่าคงเจอพี่แถวนี้แหละ
ช่วงนี้ไม่อยากแจกเบอร์ด้วยแม่งไม่ติดตามทีเบอร์
เออจริง อันนี้ถูก อันนี้เหตุผลหลักเลยด้วย
ใช่ที่เปลี่ยนเบอร์ที่เคยเห็นผลหลักเลยน่ะ
คืออะไรฮะ
มันมี item หนึ่งครับ ตอนนี้มันกำลังปรับปรุงอยู่โดยการที่อย่างเช่น คุณมีเครื่องติดตามใช่ไหมคุณมีเครื่องติดตามคุณก็ใส่เบอร์คนคนนั้นไปปุ๊บมันก็จะบอกจุด G ให้ว่าคนนั้นน่ะอยู่ไหน
อ๋อโอ้ใช่น่ากลัว
ใช่ก็คือคุณออกตู้ปุ๊บคุณโดนเบอร์นั่นแหละ ปั๊บ อุ้มต่อของหายนั่นแหละ
โอ้โห
ก็เลยแบบว่าไม่กันไอ้นี่กันไม่ค่อยแจกเบอร์แล้วเปลี่ยนเบอร์
โอเคครับไม่เป็นไรครับ
เบอร์สวยเนี่ยตัวโดนเลย
เบอร์รักด้วยเบอร์รักด้วยฉัน
ตอนแรกพี่จะไปเอาตังค์ไปซื้อเบอร์สวย ตอนนี้กูไม่ซื้อแล้วเอาเบอร์นี้แหละ
ตอนแรกอะที่ผมคิดอะผมอะจะเอาเบอร์10 หลักเลยพี่เป็นเบอร์โทรศัพท์แทน
เบอร์ OC
ไม่ใช่ไม่ได้เบอร์สีเบอร์แบบมั่วๆแบบยากๆอะเวลามันใส่มันจะได้เสียเวลา